ผัดกะเพราหมูค่ะมื้อนี้ สิลองผัดใส่พริกแบบสำเร็จรูปดู เพราะว่าซุเทื่อตำพริกเนาะค่ะ คราวนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งพริกสำเร็จรูป เขาเจ้าว่ามันแซ่บหลายๆคนเพิ่นเว้าเนาะค่ะ ก็สิใส่ถั่วฝักยาว ใส่ใบกะเพรา นี่ล่ะค่ะสูตรที่สิเฮ็ดมื้อนี้ ก็ซอยพริกเป็นเม็ดๆลงใส่นำค่ะ สิลองเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้ เป็นคนเฮ็ดกับข้าวชอบใส่กระเทียมจั่งซี้ล่ะค่ะ ถึงสิเป็นพริกตำ เฮาก็ใส่กระเทียมแบบนี้ ต้องเอากระเทียมลงนำ เป็นคนขาดกระเทียมบ่ได้ พริกสำเร็จเขาอาจสิปรุงมาแล้วอะค่ะ เพราะว่าเลยสิผัดหมูก่อน เลยสิใส่พริก ถ้าเฮาผัดกะเพราจริงๆแล้ว เฮาต้องผัดพริกก่อนนะคะ แต่อันนี้มันเป็นพริกสำเร็จ เขาปรุงรสมาแล้ว เฮาก็เลยต้องผัดหมูก่อน เพื่อป้องกันว่าบ่ให้หมูมันแข็ง ผัดโดนๆ ก็ต้องผัดพร้อมกันกับถั่ว หมูสุกถั่วก็สิสุกพร้อมกันพอดีเลย เพราะว่าผัดโดนหมูมันสิแข็ง เป็นพริกสำเร็จรูปค่ะ บ่เคยผัดจักเทื่อดอกพริกสำเร็จรูปนี่มีแต่พริกเราตำเอง ครั้งแรกนี่นะคะ ทดลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ ใส่พริก ให้มันเป็นสีสันซะหน่อย บ่รู้ว่าพริกเขาเจ้าปรุงรสมายัง มีไข่ดาวจัก 3-4 ใบเนาะกินแบบนี้ ข้าวผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาว ใบกะเพรา เน้นผักเลยค่ะบ้านนี้เฮ็ดกับข้าว นี่ใส่ผักหลายหลายเลย เพราะว่าเน้นผัก ผักเยอะๆ เพื่อสุขภาพ เด็กน้อยมักน้ำต้องให้น้ำคลุกคลิกจักหน่อย กินผัดกะเพราต้องมีน้ำคลุกคลิก หอม หอมใบกะเพรา ถ้าแม่นพริกตำนี่สิฉุนจามทั้งจามทั้งไอเลยนี่ บังเอิญว่าเป็นพริกสำเร็จ ก็เลยบ่จามบ่ไอ อร่อย อร่อยสุดๆ ผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาว อร่อยมากๆ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ
Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้มีเด็กมาอยู่นี่หนึ่งคน มีเด็กน้อยมาอยู่ด้วยหนึ่งคน
เด็กน้อย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
จ้า